ก็สวัสดีครับทุกท่าน ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ เนื่องจากว่าติดงาน แล้วก็ไม่มีเวลาเลย วันนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับ ในการตั้ง เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้พูดถูกนะ ตั้งควันนะครับ <laughs> ตั้งอัตราการ ไหลของน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ พูดง่ายถ้าเกิด นี่ตัวนี้ตัวตั้งมันอยู่นี่ครับคูโบต้ายันม่าจะเหมือนกันครับ ดึงฝาครอบออกมา จริงๆผมทำการตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่ารีบไปงานบุญกฐินนะครับ วิธีการตั้งก็ไม่ยากครับ นะ ต้าครับ การตั้งไม่ยากนะครับก็ดึงฝาครอบนี่ออกนะครับ แล้วก็หมุน มาตรงนี้ออกผมไม่แน่ใจครับประแจเบอร์17หรือเปล่าครับ นี่หมุนตรงนี้คลายนี้ออกมา จริงๆผมตั้งเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ บอกเพื่อนๆนะครับที่ยังเผื่อไม่ทราบนะครับ ไม่รู้เอ้าหลุดมาหมดเลย โอ้ย ลูกนี้เหมือนน้ำมันเครื่องมันจะไหลมานะ ก็ถ้าควัน เยอะนะครับให้หมุนไปทางขวามือเนี่ยครับ ควันน้อย ถ้าควันน้อย รถไม่ค่อยมีกำลังก็หมุนไปทางซ้ายครับมันจะออกมา ถ้าควันหนาท่วมเกิน อันนี้ผมเข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็หมุนไปทางขวามือเนี่ยครับ หมุนทางขวามือ แล้วก็ใช้ประแจเนี่ยล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ จริงๆตั้งแล้วเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูก่อนนะ อันนี้เพื่อถอดเพื่อทำการแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพวกลองสตาร์ทดูสตาร์ทใส่ไว้ห่างๆนิดนึง ควันเยอะเกินนะก็ หมุนไปทางขวาหน่อย เห็นไหมไปใกล้ๆ ควันเยอะหมุนทางขวาหน่อย แล้วก็ล็อกไว้ ข้างบน ยืนขึ้น ควันก็จะน้อยลงนะครับเนี่ย รอบนึง ถ้าได้แล้วก็ล็อก โอเค เนี่ยครับ พอตั้งแล้วก็เอาประแจเบอร์17นะครับล็อกไว้ เนี่ยควันน้อยลง ควันก็จะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดควันน้อยมากเกินบางทีรถก็ไม่ค่อยมีกำลังนะครับก็ต้องเพิ่มอัตราการไหลของน้ำมันนะครับให้มากขึ้น ทำให้รถมีกำลังนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลองเดินเบาดู เนี่ยลองเดินเบาดูนะครับ เดินเบาได้นะครับ นี่ผมตั้งเสร็จแล้ว นี่แค่นี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เบานี้ได้ไหม จะดับ แหมจะหลับแต่กลับมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้คือตัวตั้งนะครับ นี่ ตั้งอัตราการไหลของน้ำมันนะครับ แต่ควันเยอะเกิน หมุนไปทางขวานะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าควันไม่มีเลยรถไม่มีกำลังก็จูนไปทางซ้ายนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาควันก็จะมากขึ้น อัตราการ บริโภคน้ำมันก็จะมากขึ้นนะครับทำให้รถมีกำลังมากขึ้น นี่ครับ ตรงนี้นะครับวิธีการ ตั้งเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ล็อกเลย นี่ครับ เอาตัวนี้ล็อกไปนะครับ จริงๆต้องใช้ประแจเบอร์17นะครับไขให้แน่นนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่ได้เอาประแจออกมาใช้มือไขเอา นี่ฝาครอบมันครับก็ครอบไป เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับเป็นเรียบร้อย สวัสดีครับ